ถ้าพวกพี่จ้องตาหนูไม่ละลาย หนูจะเปิดขวดน้ำมันพรายแล้วนะคะ
ดื้อๆแบบหนูพอจะเข้าไปซุกซนในใจใครได้บ้างคะ
โดนฝนก็คงจะเป็นไข้ แต่ถ้าโดนใจก็ต้องเป็นเธอ
ถ้าอยากให้ take care ก็แชร์ location มานะคะ
ทางที่ดีคือทางมาห้องหนูนะคะ
ยิ้มนิดยิ้มหน่อย เผลอยิ้มอ่อยอีกแล้วอะ
ไม่แพ้หรอกฝุ่นแพ้คุณมากกว่าค่ะ
อากาศก็ร้อน คนอ้อนก็ไม่มี ถ้าพี่มีใจอ่ะ ต้นงิ้วก็เป็นแค่สไลเดอร์สำหรับหนู
ไม่แซ่บหรอกพี่ลองขยี้ดูเปล่า
ไม่โดนสักทีไม่ดีซะเลยค่ะ
เดินป่าเดินเขาสู้เดินกับเราไม่ได้หรอกไอ้เต้า
หลงทางไม่ว่าแต่ถ้าหลงหนูขึ้นมาแย่นะ
ถึงหน้าตาเราจะไม่เด็ด แต่เธอกินเผ็ดได้ใช่ไหม
ไม่มีหรอกแคปชั่นอ่อย ถ้าคนมันอร่อยไม่ต้องอ่อยก็ได้กินค่ะ
ไม่อยากเป็นหรอกคนดีอยากมีสามีมากกว่า